จังหวัดอยุธยาขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีศิลปวัฒนธรรมและโบราณสถานที่สวยงาม ซึ่งทางจังหวัดเขาก็ได้อนุรักษ์ไว้ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้สัมผัส ได้เที่ยวกันต่อไปครับผม และล่าสุดนี้ก็มีพื้นที่บางส่วนของจังหวัด ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพื้นที่มรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโกอีกด้วย และคลิปนี้ผมแชมป์ว่างจะพาเพื่อนๆล่องเรือเที่ยวชมวัดสวยๆริมแม่น้ำรอบเกาะอยุธยากันครับ เพื่อความปลอดภัย เราต้องไม่ลืมสวมเสื้อชูชีพทุกครั้งนะครับ หรือถ้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางน้ำหรือเหตุฉุกเฉิน ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ จดพกติดตัวไว้ก็ดีครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแรกกันแล้วนะครับ วัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่มีหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่มากมาประดิษฐานอยู่ และในบริเวณวัดก็มีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ซึ่งตามพงศาวดารเหนือบันทึกไว้ว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งกษัตริย์ผู้ครองอยุธยาเป็นผู้สร้างขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึกถึงพระนางสร้อยดอกหมาก พระราชธิดาบุญธรรมของพระเจ้ากรุงจีน ที่ยกให้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้ง หลังรับตัวพระนางสร้อยดอกหมากจากจีนมาถึงอยุธยา พระเจ้าสายน้ำผึ้งรับสั่งให้พระนางรออยู่ในเรือพระที่นั่ง และทรงจัดขบวนมารับเข้าวัง แต่พระเจ้าสายน้ำผึ้งมิได้เสด็จมารับว่าที่พระอัครมเหสีด้วยพระองค์เอง พระนางสร้อยดอกหมากจึงไม่ยอมขึ้นจากเรือ เหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่สองครั้ง พระเจ้าสายน้ำผึ้งจึงรับสั่งสัพยอกทั้งสองครั้งว่า เมื่อไม่ขึ้นก็จงอยู่ที่นี่เถิด ด้วยความน้อยพระทัย พระนางสร้อยดอกหมากจึงกลั้นพระทัยถึงแก่สวรรคตทันที ต่อมาจึงกลายเป็นชื่อวัดพนัญเชิงนั่นเองครับ ถัดมาบริเวณนี้เป็นจุดที่แม่น้ำป่าสักและแม่น้ำเจ้าพระยามาบรรจบกัน ในอดีตตรงนี้เคยเป็นท่าเรือสินค้าที่สำคัญอย่างมาก ตรงจุดนี้เองเป็นที่ตั้งของป้อมเพชร เป็นป้อมปราการเพื่อป้องกันข้าศึกที่มาทางน้ำ ลักษณะเป็นป้อมแบบหกเหลี่ยม ผนังก่อด้วยอิฐสลับด้วยศิลาแลง มีช่องเชิงเทินก่อเป็นรูปโค้ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของปืนใหญ่ประจำป้อม สร้างขึ้นในสมัยพระมหาจักรพรรดิกษัตริย์องค์ที่สิบห้า ล่องเรือมาอีกสักพัก เราจะเจอกับวัดพุทธไทยสวรรค์ ซึ่งเป็นวัดที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งได้โปรดเกล้า ให้สร้างขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นสถานที่ตั้งพลับพลาที่ประทับ เมื่อครั้งที่ทรงอพยพมาอยู่กรุงศรีอยุธยาในช่วงก่อนที่จะมีการสถาปนา พอหลังจากที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ก็ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้ขึ้นเพื่อเป็นพระราชอนุสรณ์ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในวัดพุทธไทยสวรรค์ก็คือ พระมหาธาตุหรือปรางประธานสีขาวสะอาดตา มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบปราสาทขอม และวิหารพุทธไทยสวรรค์ก็เป็นอีกสิ่งที่ไม่ควรพลาดของวัดพุทธไทยสวรรค์เช่นกันครับผม และทางด้านหลังของผมตอนนี้คือวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งถือเป็นโบราณสถานที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดา และเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือนครละแวก โดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัดนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอตัวขึ้นเรือกลับโรงแรมก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กับสถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆของจังหวัดอยุธยาเช่นเคย สวัสดีครับ